สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไปครับ
ปีค่ะ
แล้ววันนี้พวกเราก็อยู่กับ Minecraft Underwater Horror หรือที่เรียกว่าโลกใต้น้ำสุดหลอนแล้วกันนะครับ เอาละฮะ ก็จากครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทราบข่าวสารเบื้องต้น แล้วก็ข่าวสารทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างขาดขาดหายนะครับ ในเรื่องของข้อมูลอย่างเช่น นายกคิมบอลเขามีการเอ่อประกาศก่อก่อตั้งกลุ่มหนึ่งขึ้นมานู่นนี่นั่นแบบคือมันมันมีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยเนาะซึ่งทำให้ผมประติดประต่อเรื่องได้อย่างหนึ่งว่าไอ้เจ้าลีฟเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องจักรที่มีความอัจฉริยะนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถทำนายหรืออะไรแบบที่มีมีตอนนี้ที่คนงานสองคนคุยกันอะนั่นแหละฮะเจ้าเครื่องลีฟเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องจักรที่ฉลาดมากๆนะครับผม โอเค มาฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันต่อ โอ้โห เสียงหลอนมากเลยนะฮะ เธอพร้อมไหมวันนี้
พร้อม
ลุยเลยนะ
ลุยเลย
ทำไมดูแบบว่าไม่กระปี้กระเป๋า
ลุยเลย
เอ้ยคือบีบอกว่า part part เนี้ยไม่เห็นน่ากลัวเลยเลยมันได้แค่มีหอยแค่นี้เอง ผมว่าเมื่อกี้ที่ผ่านมาแค่เริ่มต้นเว้ย
ใช่
รอบเนี้ยของจริง
ใช่เหรอ
ใช่
เธอรับประกันมาจากไหน
ก็รับประกันว่ามันน่ากลัวอะไรแบบนี้ อุ้ยโอ้โหว้าวโหเธอ เราจะไปยังไงอะ
อ๋อ เปิดได้ไหม
เปิดได้แต่ว่าดูฉลามมีตรงนั้นตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งหรือว่าเรารีบวิ่งแล้วเข้าประตูขวานั่น
โอเค
เห็นนะ
โดนกัดตูดนิดนึงไม่เป็นไรหรอก ว้าย
เฮ้ยโอ้โหโอ้ไปดีกว่าไอ้นี่มันไม่ค่อยน่าสนใจ
โอ้โห เธอต้องรีบวิ่งอ่ะ
ล่อล่อล่อ
รีบจุกอ่ะ
เฮ้ยไอ้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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  เออ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบปิดประตูไม่ทันโอเคครับ
เธอระวังนะ ปลาฉลามน่ะจะงับคุณ
รอแล้ว
แต่ผมชอบคุณงับ <laughs> อย่าออก
โอเคโอเคไปต่อมีบันไดให้ขึ้นนะครับคิดว่าคงไม่มีตัวอะไรมาขวางทางเดินของเรานะทุกคนเอาละเดี๋ยวสำรวจไปทีละห้องอุ้ยระวังหอยที่อยู่บนเพดานด้วยนะฮะตายมาหลายรอบแล้วอุ้ย
อุ้ย เครื่องอะไร
หุ่นยนต์หุ่นยนต์เนี่ยมันพังไปหมดเลยอ่ะบางทีหุ่นยนต์พวกนี้ก็หลอนเหมือนกันนะเธอ
ไม่น่าตกใจ ไม่หลอนเลย
หลอนดูดิ
ไม่ ไม่หลอนเลย
เออไม่หลอนเธอก็ไม่หลอนเรื่องของเธอเขาหลอนน่ะอุ้ย
อุ้ย อุ้ย ไฟดับเฉย
โอ้ยนี่กล่องดีนะเข้ามาในห้องนี้ก่อนนะครับเอาละเป็น security gate key นะครับเป็นกุญแจห้องหน่วยห้องนิรภัยนะฮะเอาละไปกันครับเราจะต้องไปเปิดห้องนิรภัยเอ๋อ๋อนี่เราวนกลับมาที่เดิมตอนแรกที่เราเจอหนวดปลาหมึกนี่ไงพูดถึงเจอเลยเนี่ยเราต้องไปเปิดห้อง
ใช่ตัวนี้ป่ะที่มันพังน้ำขึ้นมา
ไม่ใช่หนวดมันเล็กไปอันเนี้ยมันต้องใหญ่กว่านี้เอาละทำไงดีเย้ย ไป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 เราต้องหา security key ตรงไหน ตรงนี้ โอ้โหโอ้โห
โอ้โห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 
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนอะ
โอ้โหโอ้โห
อุ้ย เดี๋ยว อุ้ย ตรงไหนนะเขาลืมแล้วอะปลาฉลงปลาฉลามตอนนี้โดนขังหมดแล้ว เราขังไว้แล้วครับ โซนตรงนี้ไหม นี่ไหม ไม่ใช่อ่ะ น่าจะข้ามไปฝั่งนี้ฮึบ เฮ้ย น่าสงสารนะเราอะตรงนั้นเราข้ามเพื่อไปเอากุญแจบนนี้ แสดงว่าก็มี
นี่เปล่าสีน้ำเงินเมื่อกี้ข้างหลังอ่ะ
เออว่ะ ใช่ไหม เอ้าใช่
เอ้า โอ้โธ่เอ้ย
เธอก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยเอาตรงๆเออ
ใช่ <laughs>
เป็นหมาเฉย โอเค มีลิฟต์ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจห้องตรงนี้ก่อน ห้องนี้ไม่มีอะไรที่เป็นข้อมูล ดังนั้นไปขึ้นลิฟต์กันครับ
ผมเชื่อมต่อเข้าสู่ทุกๆส่วนของเมืองแล้ว ทุกๆทางเดิน ทุกๆวงจร ทุกท่อน้ำ ฐานเป็นร่างกายของผม และคุณก็เป็นแค่แบคทีเรียที่อยู่ในระบบเท่านั้น
ฮะ
ก็เหมือนกับร่างกายปกตินั่นแหละ แต่แตกต่างที่ผมจะหยุดคุณและกินคุณเข้าไป เพื่อทำให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายผม
เขาว่าไอ้ลิฟต์เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ของดีแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนเป็น เอ ไอ อ่ะเขา
คุณรู้ใช่ไหมว่ามันไม่มีอะไรอยู่ด้านบนนั่น กระทั่งถ้าคุณยังปีนขึ้นไปด้านบนได้ สิ่งที่คุณจะเห็นก็คือฝุ่น ขี้เถ้า และตะไคร่น้ำ แล้วมันก็มีแต่ monster ที่อยู่ข้างบนนั่น มันยังไม่สายเกินไปหรอกนะ ถ้าคุณอยู่ข้างล่างนี่ คุณจะสามารถกลับไปที่กรงขังของคุณได้ ก็เหมือนกับหนูที่กลับเข้ารัง ที่นั่นคุณสามารถหลบซ่อนอย่างปลอดภัย มีน้ำและอาหารให้คุณ
โอ้ย มันพยายามที่จะไล่เราออกไปอะครับ เจ้าลิฟต์เนี่ยผมมองว่ามันเป็น เอ ไอ อย่างหนึ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ เพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยอยู่ในโลกใต้น้ำ city ใต้น้ำนี้ได้ แต่ว่าด้วยความที่มนุษย์เนี่ยมันเกิดอยากจะได้เยอะเกินไปอ่ะ หุ่นยนต์นี้มันก็เลยคิดเอง เข้าใจปะ พอคิดเองอ่ะมันก็เลยแบบร้ายกาจอ่ะ
อืม
เหมือน Terminator ในหนังเรื่องนึงอ่ะ นี่แหละฮะผม
อืมเหมือน
อืม
อืมเหมือนแบบว่าหุ่นยนต์ตอนแรกมันเชื่อฟังเราหลังๆมันเริ่ม
ใช่เหมือนเหมือน
ร้ายกาจ
เหมือนเหมือนมันไม่เข้าใจสิ่งที่มนุษย์คิดนะครับ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีความคิดที่แบบแปรผันเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเป็นอย่างนั้น get ไหมพอหุ่นยนต์มันมารู้จักกับเราอย่างเงี้ยมันกลายว่าเฮ้ยมันตามมันมันตามเราไม่ทันอ่ะแบบเฮ้ยตกลงจะเอาไงกันแน่กลายเป็นมันคิดเองเออเองอ่ะกลายเป็นอย่างนั้นนะครับ หุยอย่างนี้น่ากลัวนะเรื่องแบบเนี้ยเมื่อกี้คุยกับเจ้าลิฟไปแล้วนะครับมันบอกว่ามันให้เราลงข้างล่างถึงมาข้างบนอ่ะก็มีแต่ monster เหมือนข้างล่างนั่นแหละ ดังนั้นกลับไปดีกว่าเพราะมีอาหารกินแล้วก็ปลอดภัยด้วยแต่ผมไม่กลับครับไอ้นี่มันเหิมเกริมกับมนุษย์อย่างเราแต่ก่อนอื่นผมจะเข้ายังไงก่อน เขารู้แหละเธอ
เปิดประตูเข้าไปเลย
เราต้องล่อเว้ย เราต้องล่อให้มันวิ่งตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย เฮ้ย ตรงนี้มัน
อืม
นี่ไง เราก็ไปลอดทางนี้ สาม สอง ไปแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว แอะ
จะอุ๊ย
หุย รอไม่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันออกมาก่อน ออกมาให้หมด ออกมาให้หมด ทางนี้เว้ย
มาทีเดียว มาทีเดียว
ปลาไหล ปลาไหล ทางนี้พวกปลาไหล โอเค ไปต่อ วุ้ย ไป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  มอง โอ้โห มีประตู เอาไงเนี่ย
อุ้ย
ต้องเข้าก่อนต้องเข้า
ไฟดับได้โป๊ะเชะเหมือนละคร
โอเคครับ เดี๋ยวสำรวจห้องนี้ก่อนแล้วกันนะ ห้องนี้พอมองออกไปแล้วเนี่ย ตรงนั้นเป็นทางเชื่อม เหมือนเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ เราต้องล่อไอ้นั่นมาก่อน
ก็หมายถึง
มานี่ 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 มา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  มาเลยนะ
เราเป็นหมาเลยอะ
ทางนี้ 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 มา โอเค เธอเป็นหมาเหรอ
ภาคเป็นหมา
<laughs> ไปครับ
น่ารักเลยตัวเมื่อกี้
โอเค ไป หมุนช่วยหมุนหน่อย อืม อืม มีอะไรมาป่ะ โอเคก็
ไม่มีไม่มีไม่มีหมุนเลยหมุนเลย
อืม หมุนนานมาก นานโคตร ประตูมันใหญ่ อืม อืม
สวป
โอ้ โอเค
อุ้ย
เอาละครับผม ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องอะไรเอ่ย ร้าน President Escape Pod
ลันช์
ฮะ เป็นตัวที่แบบเอาไว้ปล่อยหนีเหรอฮะ แบบเป็นห้องของ President เวลาหนีเหรอ เวลาเกิดเหตุเหรอ ต้องกดไหม ลองไหม
กดเลย
แต่เขาสงสัยอะ แล้วถ้าไปต่อคืออะไรอะ
ผมรู้ว่าคุณต้องการอะไร มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะซ่อมสิ่งที่มันยังไม่พังหรอกนะ ผมโดนป้อนคำสั่งให้ควบคุมเมือง เพราะว่ามันดีที่สุดสำหรับเมืองนี้
ไอ้ลีฟมันหลงตัวเองเกินไปแล้วอ่ะ มันเป็นหุ่นยนต์ที่หลงตัวเองมากเลยทุกคน อ่ะ กดดูดิ
เอ๊ะมันเป็นประตูเปิดของแต่ละอันปะ
ผมบอกคุณแล้วว่าผมให้คุณทำแบบนั้นไม่ได้
ใช่ไหม เธอลองกดอันอื่นดิ
โอ้ย ไม่ไม่ไม่ อันนี้มันเป็นตัวล้านเฉยๆแบบให้เราหนีอ่ะ มันไม่ให้เราไปไหนเลยอ่ะ แล้วมันเปิดประตูฝั่งนี้แทนอ่ะ
อ๋อ
ไอหุ่นยนต์ตัวนี้มันหลงตัวเองมากเกินไปแล้วครับ ผมจะไม่ยอมมัน ผมจะจัดการมันให้ได้
ใช่
ไอลีฟเนี่ย มันชื่อลีฟนะ เรียกมันว่าลีฟแล้วกันนะครับ ไม่ต้องเรียกเป็นตัวย่อละโห แต่ว่าหุ่นยนต์ที่นี่ไม่น่าจะรอดสักตัวเลยนะ
มนุษย์สร้างผมขึ้นมา เพื่อที่จะให้ผมคิดในสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ และทำในสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ คุณขังผมไม่ได้ แต่ผมขังคุณได้ บางทีคุณอาจจะต้องทวนความจำสักหน่อย ว่ามันง่ายแค่ไหน ที่ผมจะควบคุมคุณ
ด้วยความภาคภูมิใจและความตื่นเต้น ดิฉันขอต้อนรับทุกๆท่าน เข้าสู่การขยายส่วนใหม่ของสวนสัตว์จอห์นสันและลูโอ ขอให้สนุกกับ เกิดอะไรขึ้นเหรอรีบ
ตรวจพบการละเมิดการกักกันที่การจัดแสดงของสัตว์ประหลาดกำลังเปิดใช้ระบบป้องกัน ระบบป้องกันล้มเหลว สัตว์ประหลาดได้ออกมาจากกรง
ทุกคน รีบหนีจากสวนสัตว์โดยด่วน ไปเร็วๆ รีบ เปิดไมค์แล้วเอาเสียงฉันเข้าลำโพง นี่เป็นการประกาศแบบเร่งด่วนจากรองนายกรัฐมนตรีคิมบอลได้มีการละเมิดการกักกันที่การจัดแสดงของสัตว์ประหลาดทุกๆคนควรที่จะอยู่ในห้องของตัวเอง รีบเล่นบนประกาศนั้นจนกว่าฉันจะยกเลิก ทางไหนเป็นทางออกนะ น่าจะเป็นทางที่ทุกๆคนไปหมด
สัตว์ประหลาดตามเสียงของผู้คนไป ทางนั้นไม่ปลอดภัยแล้ว มันมีห้องโถงอยู่ด้านซ้ายของคุณ รีบไปที่นั่นโดยด่วน ท่านรองประธาน มันมีสัตว์ประหลาดที่กำลังตามคุณอยู่ ให้เลี้ยวขวาที่ทางแยกและ ทางออกของคุณได้ถูกตัดขาด ให้เข้าประตูทางซ้ายของคุณ พวกมันกำลังพังประตูเข้ามา ผมพยายามถ่วงเวลาเพื่อให้คุณเข้าไปในห้องได้
ลิฟเกิดอะไรขึ้น พวกสัตว์มันออกมาได้ยังไง
ผมปล่อยมันออกมาเอง
อืม
อะไรนะ ทำไมกัน ทำไมนายถึงทำอย่างนั้น นายทำร้ายประชาชนแบบนั้นไม่ได้
ทำไม่ได้ แต่พวกสัตว์เหล่านั้นทำได้ มันกำลังไล่ให้คนอื่นๆหวาดกลัวและหนีออกไป
ให้ ให้ฉันออกไป ให้ฉันออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้
มันจะมีโอกาส เก้าสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะตายข้างนอกนั่น มันจะดีกว่าถ้าคุณอยู่ในนี้แล้วรอ
ทำไม ทำไมนายถึงทำแบบนี้
เฮ้ย
ที่ผมทำแบบนี้ก็เพราะว่าผมถูกสร้างขึ้นมาให้ทำแบบนั้นผมกำลังสร้างสถานที่ที่มนุษย์สามารถอยู่ได้ตลอดไป
อุ้ย
สักวันพวกสัตว์เหล่านั้นก็จะหายไป
ตัวอะไร
และเมื่อถึงตอนนั้น ผมจะดำเนินการผลิตอาหารและอากาศต่อ และในที่สุดฐานแห่งนี้ก็จะเป็นแหล่งที่เหมาะสำหรับมนุษย์ คุณจะเป็นคนเดียวที่อยู่ในกรงของคุณ มิฉะนั้นจะมีมนุษย์ที่มาสร้างความไม่สมดุลอีก ไม่มีใครมาทำลายระบบและสร้างความวุ่นวาย
ไม่ได้ แบบนี้มันไม่ได้ นี่มันไม่ใช่ สิ่งที่แกถูกสร้างมาเพื่อการนี้ ลิฟ นี่คือคำสั่งของประธานาธิบดี ฉันขอสั่งให้นายกักกันสัตว์พวกนั้น
อืม
และช่วยเหลือประชาชนให้ได้มากที่สุด ลิฟ
อะไรนะครับ ผมไม่ได้ยินคุณ เพราะว่าคุณได้ปิดไมค์ของคุณแล้ว
ลิฟ ฉัน
เปิดระบบการทำให้สัตว์สงบ
ลิฟ ฉัน ขอ
โอ้โฮ
เฮ้ย
สั่งให้
โคตรโหด
สั่งให้นาย
ได้โปรดพักก่อน มันจะใช้เวลาไม่นาน
โอ้โฮ ไอ้ลีฟมันชั่วจริงๆด้วยอะเธอ คือลีฟมันชั่วมากอะ มันชั่วถึงขนาดแบบ มันอะเปิดประตู โอ้โฮ สิ่งที่เกิดขึ้นพวกเนี้ยคือเกิดจากลีฟอะ แล้วดูเหมือนเสียงเมื่อกี้ เอ่อ President หรือนายกอะยังไม่ได้ตายนะครับ แต่เหมือนโดนลมควันยาสลบ
โอ
เพื่อ้ ที่จะให้ไม่ไม่สามารถบังคับลีฟได้ แล้วก็ไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง อันนั่นแปลว่าเราจะต้องหาท่านนายกให้เจอ โอเค ผมเจอประตู เอ่อ กุญแจเปิดห้องพลังงานนะครับ โอ้โห เอางี้เลยเหรอพี่
อือหือ
คือพี่เอางี้เลยเหรอ
ดักแบบนี้
ไปฝั่งนู้นก็ได้พี่ โอเค เอ่อ อันนี้ก็มีกุญแจเหมือนกัน แสดงว่ามีสองฝั่งเหรอฮะเนี่ย โอ้โหพี่ ผมไม่ได้เสียวกับพี่จริงๆเลย เฮ้ยจุ๊บ โอเค ผมฝึกมาดีอะพี่ พี่ไม่ได้กินผมหรอก ไปครับ ไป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  พอเข้ามาเจอห้องนี้แล้ว นี่ไงฮะ น่าจะเป็นกุญแจพลังงานต้องหาอีกสามดอกนะครับ
เมื่อกี้เจอกล่อง นี่ไง
โอเค โอเค อันนี้อีกหนึ่งดอก ขาดอีกสองดอก อยู่ที่ไหนเนี่ย อืม ในนี้หรือเปล่านะ นั่นไงเจอหนึ่งกล่องละ นี่ไง อุ้ย
ขาดอีกกล่องหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว แต่ว่าต้องล่อปลาหมึกก่อนอะ โอ้โห ปลาหมึกมันแบบ
เอาซะไม่อยากกินซีฟู้ดเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
โอเค ไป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  ไม่อยากกินซีฟู้ดเลยเหรอ เปิด เปิด เปิดอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ โอเค โอ้ย มีฉลามตรงนี้หนึ่งตัว เอาละ คิดเร็ว ต้องคิดเร็วๆครับ ไม่งั้นฉลามไล่เรา เอาละ เอ่อ ดูจากสถานที่แล้วเรากระโดดเข้าตรงนี้ได้ มีปุ่มตรงนั้นนะครับ เราอาจจะต้องล่อปลาฉลามก่อนอะ
มันวิ่งไวมาก
ใช่ใช่
อุ๊ย
อุ้ย สวยละ
ตาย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 คนก็เร็ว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 
โอ้ย
โอ้โห ยังกับหนังสยองขวัญ
<laughs> ประตูปิดพอดีเลยอะ เนี่ยฮะ งั้น งั้นภารกิจหลักตอนนี้เราต้องหาตัวนายกให้เจอก่อนแล้วกัน แต่ว่าจะได้วิธีไหนนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่
อะไรอ่ะ
และคุณก็ตัดสินใจเข้ามาในขณะที่ผมเตือนคุณแล้ว
นี่คือลิฟต์วะ
เจ้าสัตว์ประหลาดเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณถึงจุดจบสำหรับเราสองคน
เฮ้ย ฮะ สวยแล้ว โอ้โห monster ตรงนี้ โอเค ต้องหาวิธีหนีอ่ะ
หากคุณทำลายผมจะเป็นการทำลายฐานนี้
ปิดพลังงาน
และมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย
ฮะ
การแก้แค้นหรือความปรารถนาที่จะหนี
ต้องปิดพลังงานของลีฟเหรอ
จะเป็นการทำลายสิ่งที่เราสร้างขึ้นภายใต้น้ำแห่งนี้
โอเคโอเคโอเค โอเค ปิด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  โอเค วอลหัวจักรที่สองหยุดทำงานแล้วครับ อันที่สาม หนีก่อน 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 สามออฟไลน์แล้ว โอ้ย
อุ๊ย
พี่หมึก ไปไปไปขึ้นสี่ขึ้นสี่โอ้โห
ต้องกี่อันน่ะ
นี่ ขึ้นสี่ขึ้นสี่เร็ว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 ฮึบ ปิด โอเค
ถ้านั้นไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ
หัวที่ห้าหัวที่ห้า
และผมจะเกิดมาทำไมล่ะ คุณต้องการเมืองที่มีประสิทธิภาพและไร้ที่ติ
เฮ้ยมันออนไลน์ขึ้นมาเองด้วยอ่ะ เหมือนถ้าเราปิดช้าเกินมันจะออนไลน์เองอ่ะ
นั่นคือเหตุผลที่คุณสร้างผมขึ้นมา
เอาเหรอ
แย่แล้ว
ผมก็เลยได้ทำมันลงไป
เอ้ย
เพื่อที่จะให้มนุษย์ได้อยู่ตลอดไป
เอ้ยติดติด
หลังจากที่ผมสร้างงานของผมแล้ว
โอ้โหหัวสองออนไลน์อีก
จะไม่มีใครมาทำลายมันได้
สวยแล้ว เธอ
คุณควรที่จะภูมิใจกับสิ่งที่ผมทำนะ
อย่ายุ่งกับผม
เราจะตายแล้ว
สามออนไลน์อีกแล้ว
เร็วเร็วส่งอะไร
อุณหภูมิอยู่ในระดับที่อันตราย
เออ
เฮือ
กำลังยกเลิกฟังก์ชันที่ไม่จำเป็น
เรายังไม่ตายยังไม่ตายจะเฮือทำไม
ระบบจัดการของเสียงถูกปิดการทำงาน
ตาย
ระบบควบคุมไฟฟ้าถูกปิดการทำงานระบบความปลอดภัย
เฮ้ยออฟไลน์เหรอ
ระบบทรัพยากร ระบบอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ กำลังยกเลิกฟังก์ชันที่จำเป็น อุณหภูมิอยู่ในระดับอันตราย เข้าสู่โหมดการปิดตัว ไม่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 มันร้อน
เองจะพังแล้วไว้ชีวิต
ร้อนเกินไป
ไม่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 
ร้อน ร้อน
มันร้อนมากอะไร
ร้อนร้อน ร้อน
ตายไปซะ
อุ้ย ฮึ
ไอ้ลีฟ อืม โอ้ นี่ครับลีฟ เอ็ม เค ศูนย์ศูนย์ ด้วย ไปฮะ โอ้ น่าจะเป็นตัวปล่อยได้แล้วล่ะผมว่านะ เจ้าลีฟมันพังแล้วอะ โอเค
อ๋อ
โอ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เราคือคิมบอลเหรอ
อ๋อสแกนบัตร
อ๋อใช้บัตร วู้
อุ้ย เฮ้ย
เราขึ้นมาบนนี้แล้วครับบนโลกแล้วฮะไม่ได้อยู่ใต้น้ำแล้ว
ลอยไปไหนอ่ะ
โอ้โหนี่คือโลกเหรอ
จบแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ จบแล้ว
เออเราตายไปแปดครั้ง
โอ้เฮ้ยเธอคิดว่าไงกับแบบนี้
คิดว่า
มันสั้นไปเนาะ
เออ มันก็ไม่ได้
เขาว่า
jump scare เยอะ
ใช่ใช่เขาอยากให้มี part สองอ่ะ
มันไม่ใช่ ผีอ่ะมันก็เลยแบบไม่ได้หลอนแต่ว่ามันแค่แบบ มี story เรื่องราวของโลกใต้น้ำและหุ่นยนต์
ใช่ก็คือสรุปเรื่องราวก็คือว่า อ่าโลกเนี่ยมันเกิดแบบอยู่ไม่ได้ขึ้นมาครับทุกคนเขาก็เลยมาอยู่ใต้น้ำกันแล้วก็ทำสวนสัตว์อะไรขึ้นมาโดยการสร้าง monster พวกนี้ขึ้นืมา
อ ม
ซึ่งการสร้างพวกนี้มันโดนลีฟเนี่ยที่เป็น เอ ไอ เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเหมือนกันไอ้ลีฟเนี่ยสร้างเพื่อให้มาอำนวยความสะดวกมนุษย์ให้แบบช่วยทุกอย่างที่มนุษย์นู่นนี่ให้เพื่อแบบมันสะดวกที่สุดอะแล้วเหมือนลีฟเนี่ยไม่เข้าใจสิ่งที่มนุษย์คิดแล้วก็กลายเป็นว่าปล่อยพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ออกมาแล้วก็ฆ่าคน นะครับนั่นแหละฮะคือเรื่องราวทั้งหมดของ Underwater Horror ผมอยากให้มีตอนสองอยากให้มีภาคสองมากเลยอะหวังว่าจะมีนะครับแล้วก็คลิปนี้ถ้าวิวเยอะๆเนี่ยอาจจะส่งไปถึงผู้พัฒนาแล้วก็เขาอาจจะทำอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
สนุกดีนะฮะสนุกดีผมชอบผมชอบถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
ใช่ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
แค่บ๊ายบายครับ